ความมั่นใจของพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งรอบนี้เมื่อประมวลจากจุดแข็งนะคะที่พรรคมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นกระแสที่ได้จากคนรุ่นใหม่ไปจนถึงคนรุ่นใหญ่ที่ต้องการเลือกพรรคก้าวไกลหวังว่าจะได้เปลี่ยนโฉมหน้ารัฐบาลยิ่งเมื่อคะแนนจากโพลหลายสำนักนะคะต่างสะท้อนในทิศทางที่ชี้ว่าพรรคก้าวไกลค่ะกำลังได้คะแนนเป็นบวกนะคะไม่ว่าจะเป็นกระแสพรรคหรือแคนดิเดตนายกอย่างคุณพิธาริมเจริญรัตน์ค่ะที่มีคะแนนไล่หลังคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยอย่างต่อเนื่องการชูมอตโต้ของพรรคก้าวไกลนะคะบนเวทีปราศัยที่สามย่านมิตรทาวน์ค่ะเมื่อล่าสุดค่ะโดยคุณพิธาประกาศว่ามีเราไม่มีลุงดูเหมือนว่าจะได้ใจแฟนคลับที่ไปร่วมฟังการปราศัยวันนั้นอย่างคึกคักนะคะแต่สำหรับพรรคก้าวไกลเองนะคะต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศตามที่ได้ประกาศไว้ค่ะแม้ว่าพรรคก้าวไกลเองนะคะจะต้องเล่นเกมแรงนะคะด้วยการชูเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพื่อตรึงกระแสคนรุ่นใหม่และก็แนวร่วมม็อบราษฎรก็ตามสถานการณ์ของพรรคก้าวไกลวันนี้นะคะที่ดูเหมือนว่าได้กระแสพุ่งแรงต่อเนื่องค่ะแต่ขณะเดียวกันนะคะหากพรรคก้าวไกลเองยังชูเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองย่อมจะทำให้กลายเป็นเงื่อนไขที่ทำให้พรรคเพื่อไทยเองนะคะก็ไม่อยากสุ่มเสี่ยงที่จะมาจับมือตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งค่ะอีกทั้งนะคะยังเป็นการเปิดแนวต้านให้ออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านพรรคก้าวไกลค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องของการชูการปฏิรูปกองทัพเรื่องการเกณฑ์ทหารที่กำลังกลายเป็นประเด็นขัดแย้งระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยนะคะล่าสุดนะคะคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะได้ออกมาทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวนะคะคุณภูมิธรรมระบุว่าประชาชนต้องการพรรคการเมืองที่มีวุฒิภาวะมีความสามารถที่จะทำงานกับผู้อื่นได้ทำงานเป็นทำได้จริงไม่ใช่ความสามารถที่ไกลเกินเอื้อมไม่ใช่ฝันถึงดวงดาวแต่ไปไกลได้แค่ต้นมะพร้าว วันนี้การตัดสินใจว่าจะเลือกใครของพี่น้องประชาชนนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและในพื้นที่ตามตัวเมืองจังหวัดใหญ่ๆยังไม่เกิดขึ้นค่ะคาดว่าจะต้องไปวัดกันในช่วงเจ็ดวันสุดท้ายก่อนวันหย่อนบัตร สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะดังนั้นในห้วงเวลานี้ค่ะสำหรับพรรคก้าวไกลแล้วนะคะย่อมมั่นใจว่าการชูประเด็นร้อนๆคือจุดแข็งที่ไม่ว่าจะชนกับพรรคเพื่อไทยถึงขั้นที่จะต้องตัดมิตรตัดไมตรีเองนะคะแต่พรรคก้าวไกลก็จะต้องเดินตามธงนี้ต่อไปค่ะ